สวัสดีครับพี่น้องทุกคน ผมได้ของใหม่ที่สั่งมา นี่ครับ ได้ Bluetooth แล้วก็ได้ที่เสียบ USB หลายช่อง แล้วมีแบบเสียบชาร์จเร็ว เป็นตัวแปลงต่อจุดบุหรี่เพิ่มมาสองตัวนะครับ เป็น Bluetooth ด้วย เสียงดังดีมาก ลองแล้วขับรถมาทำงานเมื่อกี้ เสถียรดีครับ เสียบใช้ดีนะครับ ก่อนตัวนี่ผมก็ต่อกับตัวที่ฟอกอากาศ แล้วก็ขึ้นมาที่กล้องอีกอันหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สองในหนึ่ง แต่มี Bluetooth ด้วยก็พอดี ไม่ต้องไปต่อตัว Bluetooth อันเก่าที่ผมมี ก็ใช้ได้ครับ นกน้อยทำรังแต่พอตัว แค่นี้ก็ไปไหนมาไหนสบายใจเฉิบแล้วครับ ขอบคุณมากๆ ครับ ขอบคุณที่ดูคลิปนะครับ ขอให้รวยๆ เฮงๆ วันนี้วันถูกหวยนะครับ